ไป นอนดีกว่า
ไม่เอามาหรอ ไม่เอามา
ไม่รู้ว่าก่อน
ครับผม เห็นเป้าชอบเป็นเลย
ฮะ
ตอนแรกนึกว่า
เที่ยงใช่ไหม
เออ
ไม่รู้แบบ
ไปนอนต่อแล้วก็ด้วย แล้วแบบ มานึกว่าตื่นตื่นมันหล่อมันวิ่งมันเท่เลยก็กระโดดไปหลังคนพอดีด้วย วิ่งเลย
อยากตื่นมากแล้วตอนแรกตื่นมาแล้วไม่มีใครลุกเลย ไม่ลุกเลยตอน
นี่ตื่นมาลงมาอาบน้ำเสร็จแล้ว ยังไม่มีใครขึ้นไปนอนต่อ เชื่อเลย
ไม่มีใครอยู่
ที่ตื่นมาตีสามมาวิ่งสองรอบแล้วก็อาบน้ำ
เวอร์เวอร์เวอร์ไง
บ้าเลย มีคนอย่างนี้อยู่เลย อ่ะตื่นมาก็กินเลยครับผม ฮะ มองไม่ออกเพราะตาเล็ก
ตาเป็นฝ้าแล้ว
นอนเยอะแบบฝันเยอะ
อืมเรื่องอะไรบ้าง
โอ้ฝันเยอะฝันทั้งตอนฝันถึงคือแบบ เลยคือแบบตื่นแล้วก็นอนต่อแล้วก็ตื่นแล้วก็นอนต่ออย่างเงี้ย
ก็ตื่นขึ้นมาเกาหัวประมาณสิบรอบมาคันหัว
เออฝันฝันเรื่องที่บอก ฝันว่าตัวเองเป็นแบบ พวกซูเปอร์ฮีโร่
เดี๋ยวฝันถึงใคร
อย่างมันนะ
ฝันถึงใคร
ห้าหกคนคุณหมอ
ใคร
แก๊งเนี่ยทำแก๊ง
โป๊กเหรอ
มีอารมณ์อากาศอะไรก็ดีสนุก
หัวคิ้วนะ ก็จกปาก
นะอาบน้ำไม่ใช่
ไม่ ไม่อาบ
วันนี้ว่าจะไม่อาบทั้งวันเออ
ผมไม่อาบ เฮ้ยผมไม่อาบเลย
จริงเหรอ
เออใส่ใส่ชุดนอนเดินไปเดินมา
เออไม่อาบไม่อาบ
ต้องอาบ
แบบเยอะเดี๋ยวเสื้อไม่ใส่สปอนเซอร์ก็ไม่ใส่
ก็ดีอ่ะก็เสื้อสปอนเซอร์เหมือนกัน ชุดนอนก็สปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์ใหม่เสื้อผ้าใหม่เข้ามาเลย
เอา
สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า
ไม่ได้
ใครบอก
พี่เขาบอก
ไม่เห็น วันนี้น่าจะมีอะไรแจกขวด
ใช่
คือนั้นเราว่าสปอนเซอร์จะเข้ามา
นี่ไงแม็กเอามาแล้วแจก
กลางสัปดาห์ใช่ป่ะพอเสร็จแล้ววันอาทิตย์เขา
แม็กเว็บอะไร
กะเพรา
จะแจกของ
จัดไปเลยเพื่อน
เอาแล้วป่ะ
ตอนนี้หัวเว่ยใช่ไหม
กะเพราเนาะ
เราว่าอาจจะได้หูฟังหรืออะไรสักอย่างเดาเอา
คนละหนึ่ง
อยากทำให้หลับอีกรอบนึง
เดี๋ยวทุกคนหลับต้องได้เพลงเพื่อนปลุก
เสียงก็ไม่มีเลยหรอ
เนี่ยตื่นแล้วนะเพลงนี้
ยังไม่ทันจะคิดคำเริ่มเลยเล่นขึ้นแล้วอ่ะ
นี่มันเปลี่ยนเพลงไปแล้วนี่
เท้าหายยังอ่ะ เท้าหายยัง ต้องใส่ตลอดเลยเหรอ อืม
ก็แค่ขอเพียงเลยนะ
เอาปะ
ไม่
เออเอาแจ๊สแจ๊สเบาๆแจ๊สเบาๆเล่นไปเรื่อย
นี่อะไรอ่ะ มาเลยมาเลย
Fly me to the
เล่นบรรเลงไปเรื่อย
อะไร
ๆในบ้านไม่เงียบ
เฮ้ยลุงร้องรู้จักรู้จักหนังเรื่องวันป่ะ
เก่า
อ๋อมีอะไรอ๋อมีเหรอ
มันช้าไม่ ไม่เคย เล่นไม่เป็นเลย
Why not take all เคยฟังปะ
ไม่เคยเล่น
อ๋อ
พี่รู้จักหนังเรื่องวันไหม
จำไม่ได้
คืออะไร
อ่ะ
พี่รู้จักแต่บิกินเกนนะนี่กินเกนอีกแล้ว
กูเป่ากูเป่า ไอ้นี่
เคยฟังพวกโอลิเวียอองบ้างพี่
เรื่องอะไรอะ อะไรอะไรทำไทม์นะเรื่องอะไรทำไทม์นะ
ท
ไม่ใช่อีไม่ใช่ไม่ใช่
ทามเมอร์
ไอ้ที่ไอ้หนังฝรั่งอะหนังฝรั่งที่ฮิตอะที่
อินไทม์
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่โรแมนติกโรแมนติกอะ
ฟอร์ม About Time
About Time อะเพลงมันชื่อเพลงอะไรนะ
อ๋อเบาทาง
จำไม่ได้นึกอยู่
เพลงเพลง About Time
เบาทางหนังใหม่เหรอ
You I love you
อ๋อ
อ๋อ
ทางลองอะไร
How long will I love you
เอาได้ ลองมาก่อนหนึ่งรอบเต็ม
ทีดีมั้ง
อ่า
จำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาใหม่ดิดี มันเป็น
พี่ลองร้องพี่ลองร้องขึ้นมาคำหนึ่ง
How long will I love you ถึง
อ้าวหายหมดเลย หายหมดเลย นั่นนั่นเขียนกดไปไหนอะ ไม่เอา
ดนตรีจะแปลกๆหน่อยจำไม่ได้แล้วว่า
เกอร์มี
ใช้ได้เหรอ
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์ดิ ไม่อาบน้ำหรอก
อาบดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเหอะ
ไม่มีใครอาบนั้นก่อนนะ
มันไม่ค่อยทานเองแฮปปี้
ไม่ แล้วแต่ครับ